สิเอาปานใดดอกกระเทียมป่าพี่น้องมึงกอกระเทียมป่าปุ้ยสะอ่อนน้ำข่อยบ่มีลิฟ้าเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ป่ากระเทียมงามๆนะจ๊ะค่อยเอาแต่ดอกมันนะจ๊ะค่อยไปผัด น้ำมันหอย ปุ้ยมึงกอค่อยไหม ฮะพี่น้อง มึงสิไทยมึงพุ่นอ่ะ ป่ากระเทียม เนี่ย เห็นบ่ เออดึงปัดดึงปัดเลยพี่น้อง ใบก็กินได้พี่น้องดอกก็กินได้ แต่ว่า อันข่อยสิเอาแต่ดอกมันเพราะว่าก็คือดอกหอมดอกกระเทียมเนาะนะพี่น้องไปนะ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  ออกเป็นกัวเป็นกัวตัว งามบ่ อืมฮะ งามสิเอางามบันได เอ้ยเนาะดอกเป็นพื้นเลยน้องมาเก็บซอย เอ้ยงามคักดอกหลาเอ้ยเนาะ สวยงาม พูดน่ะ กินไปได้เนาะกินจนวิ่นหมดละ
อืมผัดไปเหลือน้อยเดียว
พัดไปเหลือมันอยู่ เพิ่นสิว่าเอ๊ะซุ่มนี่มันเก็บอีหยัง เพิ่นก็มาเก็บน้ำเด้บัดนี้ ว่ามันกินได้บ่เอ้ยเขาจะแตกจะโดนแล้วคือบ่มึงเนี่ยผักปลาในบ้านเนาะ เมืองอุ้ยแบกไปเพิ่นน่ะ ดอกมันงามๆเลยนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ฮะฮะ ออกกำลังกายละผู้มานำ <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะแม่มันใกล้ๆ เพิ่นน่ะดอกเพิ่นน่ะดึงปัดดึงปัด ปัดปัดเพิ่นน่ะ
ดึงง่ายครับ
โอ้ยดึงง่ายเพิ่น
ซ้อซ้อนี่ซ้อนี่
เพราะอะไรเฮ้ยเพิ่นน่ะมึงจะดึงให้มึง อื้อบ่ได้แล้วเด้อถุงมือ
โอ้ยขาดเบิดเนาะสู
ว้ายยัน เอาเรื่องดอกบานพอ พี่น้องเอ๋ย โอ้ยยาวโพดเออหัว ตัดเอา ฮะ ว่ามันบานทางไหนมันบานล่ะปะ
ไปทางพูดเฮา
เอาดอกตุ้มๆ พูดงามป่ะ
ปลากระเทียม
บ่ มึงคนเขาไปเก็บเดี๋ยวนี้
แม่นหมด คนเขาไปเก็บ
เขาไปเมืองงามเถอะ เฮ้ยงามดีว่ะเดี๋ยวไปเนอะกระเทียมปลาเนี่ยเนาะ โอ้ดอกมันน้อยอยู่มึงนี่แต่ต้นมันงามอยู่
แม่นบ่มันบ่อวบมันบ่อวบ
มันบอกอวบไม่เอา ชอบกินดอกขี้หมาข้างทาง
บ่บ่ขี้หมาดอกนี่หมาบ่กล้าไปเหี่ยว
<laughs> รถมันนั่นนี่มันสูงมันเหนียวไปหอดดอกหมาน่ะนะ
บ่นี่บ่ฮอดมันสูงเนาะ
มันสูงสูง เอาดอกตุ้มๆ
เอาดอกตูมๆจั่งแซ่บ
อืมดู ปักแกกันเป็นตะงามเนาะ
หอมทั่วบ้านแล้ว ก็สิกินกระเทียมหมดบ้านแล้วเนาะ
<laughs> มีเมียฝรั่งคนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปอันผัดมื้อวาน เพิ่นบอกว่าผัวเพิ่นด่าว่าเหม็นโอ้บอกปอบเอ้ยมาดมหีมันคือดมได้วะ
อืม เอ้ย
เนาะคือว่าบ่เหม็นว่ะ
บัดกินชีสนั่นล่ะกินอันชีสนั่นน่ะเหม็นคือขี้นี่ชีสนั่นน่ะแซ่บกันว่าซั่นน่ะน่ะ
เออกินชีสวัดฉี่ อ่าชีสอันแพงเพิ่นน่ะนะ
เอ้ยยัง
มันก็ฉี่นี่เอ้ย
ทำท่าซื่อๆดอก
เนาะทำท่ากระแดะบัดฝรั่งมันเพิ่นมาเก็บคือเฮาอะเห็นบ่
อืม เก็บฝรั่งเก็บหลายนะ เพี้ยทางเพี้ยงามงามอะ
ว่าละวะหลายแล้วล่ะ
หลายอยู่บ่
ผู้ใดสิกินนำ
<laughs> ผัด
เดี๋ยวหาหม้องตุ่มๆ หาหม้องตุ่มๆ
ตุ่มงาม
อืม โอ้ยไปพอหลายหลายล่ะหลายล่ะเต็มตาตาแล้ว เต็มตาแล้ว ยามแลงเด้อผู้เฒ่าฝรั่งเด้อเพิ่นถือกระตามาเต็ม
มาเก็บกัน
เออน่ารักนะ
ก็มาเก็บคือเราล่ะ
เออ นี่เห็นบ่หม้องมันเก็บได้เนาะเขาบ่หวงเนาะอยู่นี่เนาะงามคัก
แม่น บ่หวงมีเลยฟ้าบ่หวง
เออหม้องอื่นเขาหวงอะ
มาเก็บเอาโลดสิขนลงไปเป็นทางรถก็ขนเอาโลด
อืม
ขุดเอาไปปลูกอยู่บ้านนำก็ได้
เออเนาะ เดี๋ยวสิเอาไปให้อีพ่อจักก่ออยู่ดอก
คืออยู่ไปแผ่เนาะ
ไปเมืองไทย ไปให้เพิ่นเด็ดไว้พอได้จิ้มแจ่วแหม
แม่น
เนาะ
แม่น
ให้มาเก็บเอาดอกมันเอาเม็ดมัน
ไปหว่าน
เอาไปหว่านมาเวลาแล้วมาเก็บเอาดอกมันเนาะ
แม่น แม่นแล้ว
อ๊บ ไป เต็มตาแล้วกินบ่หมดดอกผู้เดียว